หมอเตือนแล้วนะ อันตรายจากการทำเล็บเจล เคสนี้เป็นเคสผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ชื่นชอบการทำเล็บเจลมาก เรียกได้ว่าเล็บต่อเล็บและมีระยะเวลาพักเล็บเนี่ยน้อยมากๆ วันหนึ่งเธอก็สังเกตว่าที่นิ้วโป้งทั้งสองข้างของเธอเนี่ยสีมันเปลี่ยนไปแถมก็ยังคันๆแสบๆด้วย ปรากฏว่าเป็นเชื้อราที่เล็บนิ้วโป้งทั้งสองข้างภาษาต่างดาวเรียกว่า Tinea unguium เดี๋ยวพูดตามสิคะ แล้วทำไมการทำเล็บเจลถึงทำให้เกิดเชื้อราที่เล็บได้ ก็มี สอง เหตุผลนะคะ เหตุผลที่ หนึ่ง ขั้นตอนการทำเล็บเจลจะมีการใช้อุปกรณ์ดันผิวที่อยู่ตรงนี้นะคะ หรือที่เราเรียกว่า cuticle ตรงนี้ขึ้นไป เพื่อจะลงสีได้เต็มหน้าเล็บ ซึ่ง cuticle ตรงนี้เป็นส่วนของผิวหนังที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเชื้อราหรือแม้กระทั่งน้ำความชื้นเนี่ยเข้าสู่ภายในเล็บเราได้ เหมือนกับว่าเป็นแผ่นกันสาดนะคะ เป็นแผ่นกาวกั้นระหว่างผิวหนังแล้วก็เล็บตรงนี้ค่ะ แต่เมื่อ cuticle ตรงนี้ถูกทำลายไปก็ทำให้สิ่งภายนอกเข้ามาสู่เล็บได้ รวมถึงเชื้อราทำให้กลายเป็นเชื้อราที่เล็บค่ะ เหตุผลที่ สอง คือเชื้อราเป็นโรคติดต่อนะคะ สมมุติว่าหมอไปทำเล็บเจลที่ร้าน ซึ่งคนก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นเชื้อราที่เล็บ แล้วเขาไปทำเล็บเจลที่ร้านเดียวกันเนี่ย แต่ว่าทางร้านไม่ได้ทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ ก็เอาอุปกรณ์ที่ใช้กับลูกค้าคนก่อนหน้ามาใช้กับเล็บของหมอ แบบนี้หมอก็จะติดเชื้อราที่เล็บได้เช่นกัน ส่วนการรักษานะคะก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อรา ซึ่งมีตั้งแต่ยาฆ่าเชื้อราแบบยาทาเล็บ ยากินซึ่งต้องกินติดต่อกันอย่างน้อยเนี่ยหกเดือน แต่ถ้าเกิดว่าเชื้อราที่เป็นนี้เป็นมากๆ หรือว่ากินส่วนของเนื้อไปด้วย ก็ต้องทำการถอดเล็บนั่นเองค่ะ